Mazda RX-7 Veilside รถฮาน ตำนานเทพดริฟท์ขนมถุงคันจริงใน Tokyo Drift กับเจ้าของคนใหม่ หลังปิดประมูลไปที่ราคา 911,000 ปอนด์หรือราวๆ 39 ล้านบาท แน่นอนค่ะ ว่ารถซิ่งคันจริงที่ใช้ในการแสดงแฟรนไชส์ Fast and Furious ในหลาย ๆ ภาค ก็ได้ถูกนำมาขึ้นเวทีประมูลกันคันแล้วคันเล่า ไม่ว่าจะเป็น Toyota Supra Mark 4 ที่ได้ถูกบริษัทประมูลชื่อดังอย่าง Barrett-Jackson นำออกมาประมูล
$550,000 that car is sold for $500,000. Camille on the phone.
รวมถึง Nissan GT-R R34 คันจริงใน Fast and Furious 4 ที่ถูกนำออกมาประมูลโดยสำนักประมูล Bonhams และจบประมูลไปที่ราคาสูงถึง 1,357,000 ดอลลาร์สหรัฐ โดยตีเป็นเงินไทยราวๆ 45.6 ล้านบาท และยังถือเป็น Skyline GT-R R34 ที่ถูกประมูลขายด้วยราคาที่สูงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ แต่ล่าสุดค่ะ ก็ถึงตาที่รถที่ขึ้นแท่นเป็นสัญลักษณ์ iconic ประจำแฟรนไชส์อย่าง Tokyo Drift กับเจ้า Mazda RX-7 Veilside สีดำส้ม รถของฮานคันจริงๆ ที่ใช้เข้าฉากจริง และยังคงเหลือรอดมาได้โดยไม่พัง โดยมันยังมาพร้อมกับฉากไฮไลท์สวยๆในเรื่อง อย่างการที่ฮานดริฟต์เป็นโดนัทรอบรถของสาวๆในฉากนี้ และการกดอัด NOS พุ่งแซง Nissan Skyline GT-R R34 แบบไม่เห็นฝุ่น ปิดท้ายด้วยการดริฟต์ลงเขาคู่กับลูกศิษย์อย่างชอนบอสเวล และฉากไล่ล่ากลางกรุงโตเกียวกับดีเคก่อนที่มันจะถูกชนกลางลำหงายท้องระเบิดไฟลุกตามเนื้อเรื่องในภาพยนตร์ ซึ่งมีรายงานว่าระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์ Tokyo Drift มีการใช้ Mazda RX-7 Veilside เป็นจำนวนสูงถึง 250 คัน โดย 25 คันในนี้ถูกตัดเป็นชิ้นส่วน และมีมากกว่า 80 คันที่ถูกทำลายไปหลังภาพยนตร์จบ คาดว่ามี Mazda RX-7 Veilside เหลือชีวิตรอดกลับมาเพียง 2 คันเท่านั้น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคันในภาพนี้ ที่ถูกนำมาใช้ถ่ายทำในฉากขับขี่ทั่วไปและผาดโผนบ้าง แต่ไม่ใช่คันที่ถูกนำไปใช้ในฉากดริฟต์ทั้งยังปรากฏหลักฐานจากสตูดิโอการถ่ายทำหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ 71 Hans รอบคัน และยังมีรอยติดตั้งกล้องถ่ายหนังในรถยนต์อีกด้วย สำหรับรายละเอียดเต็มๆนั้น Mazda RX-7 FD Veilside Fortune Coupe รุ่นปี 1992 และเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่ Universal Studio สั่งให้ Veilside ผลิตขึ้น เพื่อใช้ในการถ่ายทำหนังโดยเฉพาะ โดยติดตั้งชุดแต่ง Wide Body Kit รอบคันแบบ Fortune เข้าไป ซึ่งกางความกว้างออกมาอีก 200 มิลลิเมตร รองรับล้อขนาด 16 นิ้ว โดยล้อหลังกว้างถึง 12 นิ้ว โดยหลังการถ่ายทำเสร็จสิ้นราวๆเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมปี 2008 ได้มีการส่งมอบ Mazda RX-7 Veilside คันนี้ ให้กับเจ้าของในอังกฤษ ผ่าน New Era Imports ซึ่งมีส่วนร่วมในการถ่ายทำกับ Universal Studio และ Veilside จึงมีหลักฐานยืนยันว่านี่คือรถแท้ที่เคยเข้าฉากมาก่อนจริง ทั้งยังผ่านการตรวจสอบสภาพและการชำระภาษีเรียบร้อย สามารถนำมาขับขี่ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนเลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ 66,785 ไมล์หรือราวๆ 107,480 กิโลเมตร ทั้งยังเก็บรักษาเป็นอย่างดี ไม่เคยโดนฝน และแทบจะไม่เคยไปโชว์ตัวที่ไหน Mazda RX-7 Veilside คันนี้ยังมีประวัติบำรุงรักษาครบถ้วน ทั้งยังเปลี่ยนโช้คอัพพร้อมกับท่อไอเสีย Bridge New Spec ใหม่อีกด้วย ส่วนเครื่องยนต์โรตารี่เทอร์โบคงเดิม ผ่านการฟื้นฟูโดยสำนัก RE อเมมิยะตามสเปคโรงงาน ให้กำลังสูงสุดราวๆ 280 แรงม้า และเพิ่งผ่านการใช้งานไปราวๆ 8,000 กิโลเมตร หลังรับการซ่อมบำรุงใหญ่ ไม่เพียงแค่นั้น ยังผ่านการตรวจสอบสภาพครั้งล่าสุดเมื่อเดือนเมษายน ปี 2025 โดยเฮเวิร์ดโรตารีผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องยนต์โรตารี่ว่าทุกอย่างยังอยู่ในสภาพดี ซึ่งมันได้ถูกนำออกมาประมูลในงาน Goodwood Festival of Speed ที่อังกฤษ เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมปี 2025 ซึ่งในตอนต้นมีการประเมินว่าจะสามารถปิดประมูลด้วยราคาประมูลที่ 250,000 ถึง 350,000 ปอนด์หรือราวๆ 10-15 ล้านบาท แต่ในความเป็นจริงราคาปิดประมูลได้ไหลไปสูงถึง 911,000 ปอนด์หรือราวๆ 39 ล้านบาทไทย มีการคาดการณ์ค่ะว่า นี่อาจจะเป็นราคาปิดประมูลที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ของ Mazda RX-7 หรือ Mazda ทุกรุ่น ที่เป็นรถยนต์ที่จดทะเบียนใช้งานได้จริงเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม มีหมายเหตุไว้ว่า หากเจ้าของคนใหม่ มีความประสงค์จะนำ Mazda RX-7 Veilside ไปขับขี่แบบรีดสมรรถนะอย่างเต็มรูปแบบ ควรจะนำไปเข้ารับการตรวจสอบอีกครั้ง ส่วนอุปกรณ์อื่นที่ติดตั้งเพิ่มเติม มีทั้งเครื่องเสียงชุดใหญ่จากอัลพายพร้อมฝาท้ายดัดแปลงพิเศษ เพื่อใช้โชว์เครื่องเสียงโดยเฉพาะ ระบบติดตามตำแหน่งรถยนต์แบบเรียลไทม์และถัง NOS แต่ไม่ได้เดินระบบเอาไว้ ทั้งหมดนี้จึงกล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในตำนานรถยนต์ที่เข้าฉากหนังชื่อดังระดับโลก ก่อนจากกันไป ถ้าคุณมีเงินเหลือเฟือ พอที่จะซื้อรถที่ใช้แสดงจริงจากจักรวาลฟาสได้หนึ่งคัน ของตัวละครตัวใดก็ได้ รถที่คุณจะเลือกซื้อคือรุ่นอะไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แอดรอเมาส์มอยอยู่นะ